สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เพจพรรคเพื่อไทยจั่วหัว เตรียมสานต่อโครงการรถไฟความเร็วสูง เอื้อประชาชนหยุดยาวกลับบ้านไม่ต้องปวดหัว จองตั๋วไม่ปวดใจ ปูพรมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมทั้งประเทศ เมื่อวานนี้เพจพรรคเพื่อไทย เผยแพร่หนึ่งในนโยบายสำคัญคือ การพัฒนาโครงการพื้นฐานด้านคมนาคม ผ่านการสานต่อ โครงการสร้างอนาคตประเทศไทย 2020 ที่เคยผลักดันไว้ในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร โดยเปิดเผยภาพตารางเดินรถไฟความเร็วสูงจากสถานีต่างๆ พร้อมกับระยะเวลาในการเดินทางเช่น กรุงเทพเชียงใหม่ 4 ชั่วโมง กรุงเทพหาดใหญ่ 5 ชั่วโมง กรุงเทพหนองคาย 3 ชั่วโมง 18 นาทีเป็นต้น โดยเพจพรรคเพื่อไทยระบุว่า โครงการในพรบสร้างอนาคตประเทศไทย เป็นการรวมแพ็กเกจด้านคมนาคมและโลจิสติกส์อย่างครบวงจร ทั่วทุกภูมิภาคตามความจำเป็นและสอดคล้อง กับยุทธศาสตร์ของประเทศ ซึ่งประกอบไปด้วย รถไฟความเร็วสูง รถไฟทางคู่ รถไฟฟ้ากทม ถนน4เลน ด่านศุลกากร ศูนย์กระจายสินค้า มอเตอร์เวย์ บูรณะถนนสายหลัก ถนนเชื่อมประตูการค้า ท่าเรือสะพานข้ามทางรถไฟ การเดินทางโดยสารข้ามจังหวัดอย่างสะดวกและปลอดภัย จึงเป็นหนึ่งในประโยชน์ที่ประชาชนไทยจะได้รับเมื่อเพื่อไทยแลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดิน ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ